เผยประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุกของกัญชา ใครคือคนกลุ่มแรกที่ใช้กัญชาเพื่อการมอมเมา ขบวนการต่างๆของกัญชามีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกอิสลามในอดีตอย่างไร และมีแนวโน้มที่จะบั่นทอนสังคมในอนาคตอย่างไร INPRAYGROUND ได้รวบรวมข้อมูลจากนักวิชาการอิสลาม ข้อมูลทางวิชาการจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี วารสารการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก และจากแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์โลก นักวิชาการได้บอกว่ากัญชามีจุดกำเนิดบริเวณเชิงเขาหิมาลัยประเทศจีน ก่อนจะกระจายไปในที่ต่างๆ ได้แก่ พื้นที่ทางตอนใต้ของแคว้นไซบีเรีย เปอร์เซีย ทางตอนเหนือของแคว้นแคชเมียร์ ประเทศอินเดีย อัฟกานิสถาน ทวีปแอฟริกา ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกาเหนือและใต้ เป็นต้นการแพร่กระจายของกัญชาในยุคแรกเริ่ม อาจารย์อาลีเสือสมิงได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังไม่มีการพูดถึงกัญชา เนื่องจากยังไม่มีพืชชนิดนี้ แต่มีการพูดถึงในสมัยท่านอิบนุตัยมียะห์ ซึ่งเรียกพืชชนิดนี้ว่าฮาชีช กัญชาถูกนำเข้ามาในอาณาจักรอิสลามโดยกองทัพมองโกลที่ยกทัพมารุกราน ชาวมองโกลสูบกัญชามาก่อน และมอมเมาประชาชนด้วยกัญชาท่านอิบนุตัยมียะห์เป็นนักวิชาการที่มีส่วนสำคัญในการนำผู้คนและกองทัพเข้าสู้รบกับมองโกลอยู่หลายครั้ง ย่อมเห็นความร้ายกาจของกัญชาและภัยที่จะเกิดขึ้นในสังคม จึงมีอิจมะหรือการวินิจฉัยของอุลามะตั้งแต่สมัยนั้นว่ากัญชานั้นฮารอม เนื่องจากในยุคนั้นยังไม่มีนวัตกรรมทางการแพทย์ที่จะสกัดเอาเฉพาะสารที่เป็นประโยชน์มาใช้เพื่อประโยชน์ในการรักษา มีเพียงการใช้เพื่อการสันทนาการสำราญใจเท่านั้น จริงๆ แล้วกัญชาถูกเรียกในหลายชื่อด้วยกัน และแต่ละชื่อบ่งชี้ถึงระดับความรุนแรงที่แตกต่างกัน ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของกัญชาคือ Cannabis sativa ส่วนชื่อต่างๆ ต่อไปนี้เปรียบเสมือนเป็นชื่อรุ่นของกัญชาที่นอกจากจะสื่อสารถึงระดับความรุนแรงแล้ว ยังสื่อถึงท้องถิ่นที่ใช้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Marihuana ซึ่งเป็นชื่อจากภาษาสเปน คือส่วนของยอดอ่อนและใบที่มีสาร ที เอช ซี หรือสารทำให้มึนเมาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กัญชาหรือกัญญาเป็นชื่อภาษาสันสกฤตของอินเดีย เรียกส่วนใบและยอดอ่อนที่มีสัดส่วนของน้ำยางมากขึ้น และมีความรุนแรงมากกว่า ส่วนฮาชีชเป็นภาษาอาหรับที่มีการกล่าวถึงในสมัยท่านอิบนุตัยมียะห์ช่วงที่มองโกลนำทัพเข้ามา คือส่วนที่เป็นน้ำยางที่ถูกนำไปทำแห้ง โดยเก็บจากส่วนยอดสุดของดอก มีความเข้มข้นของสารมึนเมาหรือ ที เอช ซี สูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เป็นน้ำมันจะเรียกว่า hash oil คือส่วนของเหลวที่สกัดไว้จากส่วนที่เป็นฮาชีชหรือน้ำยางอีกทีหนึ่ง ซึ่งมีความเข้มข้นของ ที เอช ซี สูงมากๆ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์อาลีเสือสมิงได้อธิบายเพิ่มเติมถึงที่มาของชื่อสารทาที่ใช้เรียกน้ำมันดินสีดำที่เกิดจากการเผาไหม้ ซึ่งทำให้เกิดมะเร็งในปอดและในอวัยวะอื่นๆในร่างกายว่ามาจากฉายาหนึ่งที่ชาวรัสเซียเรียกชาวมองโก คือทาทาซึ่งแปลงมาจากคำว่าทาทารัสในภาษาละตินอีกทอดหนึ่ง แปลว่านรกขุมที่ลึกที่สุดในตำนานกรีก หรือคุกแห่งความเจ็บปวดทรมาน เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับความน่ากลัวของสารทาในกัญชาที่มีมากกว่าบุหรี่ทั่วไปอย่างน้อย สาม เท่า ผลของกัญชาที่มีต่อร่างกายของผู้เสพ คือทำให้ชีพจรเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตตกเวลาเปลี่ยนท่าทาง บางรายอาจมีการเจ็บหน้าอกจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ มีผลต่อระบบประสาท การควบคุมความเคลื่อนไหวของร่างกายแย่ลง อาจทำให้เกิดการง่วงซึม ไม่มีสมาธิ พูดไม่ชัด การตอบสนองต่อสิ่งต่างๆช้าลง และมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งทางเดินหายใจอีกด้วยฮาชีชหรือกัญชาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ลดทอนศักยภาพของโลกมุสลิมในสมัยนั้น จนนำไปสู่การล่มสลายของอาณาจักรอับบาซียะห์หรืออาณาจักรแห่งอิสลาม ความแข็งแกร่งของกองทัพศัตรูจะมากน้อยเพียงใดก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเองอ่อนแอและตกอยู่ในสิ่งมอมเมามากเท่าใดแล้ว กลยุทธ์ของกองทัพมองโกก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ในโลกปัจจุบัน จากกัญชาต้นเล็กๆ อาจกลายเป็นเชื้อเพลิงที่เผาทำลายสังคม เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในหน้าประวัติศาสตร์ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนในสังคมตกอยู่ในสภาวะมึนเมา การรับรู้บิดเบือนไปจากปกติ และแทบไม่เหลือศักยภาพในการปกป้องตัวเองและสังคมได้อีก นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก การนิ่งเฉยของเราย่อมถูกสอบถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน อินชาอัลลอฮ์